สวัสดีครับ เดี๋ยวผม Love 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 นะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่ที่ปาป้าการ์เด้นเขาค้อนะครับ วันนี้อากาศกำลังเย็นสบายมากๆนะครับ แล้วที่นี่ ที่พักสไตล์เต็นท์กระโจมครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ตามไปดูกันเลย มาครับมาครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันเลย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนไม่ว่าใครก็ตามห้ามพลาดมุมนี้เลยนะครับ เป็นมุมที่ว้าวมากว่าแล้วก็ขอสักหน่อย คงจะฟินน่าดูถ้าได้อาบน้ำท่ามกลางขุนเขาชักหนาวแล้วเนี่ย ได้เวลาหมูกระทะสุดฟินอาหารเย็นของเราแล้วครับ เย้ ที่นี่มีบริการหมูกระทะชุดละ500 บาทน้ำจิ้มรสเด็ดกินท่ามกลางพระจันทร์ ควันเยอะ อร่อย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ และเราก็จะเข้าเดี๋ยว เราก็จะไปห้องน้ำกันที่เนี่ย เต็นท์เขาจะแยกเป็นโซนๆเต็นท์ที่ผมอยู่ก็จะเป็น เต็นท์D1 เราก็จะเดิน ทางมันก็จะเป็น มันก็จะมี ทางเดินให้ ก็ เดินไป เต็นท์ของผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเต็นท์ ดีดิ่งเป็นเต็นท์ที่ วิวสวยแล้วก็เป็น พื้นที่ที่สงบมากๆเพราะมันเป็นเต็นท์เดี่ยว ห้องน้ำก็จะอยู่ข้างหลังตรง ข้างหลังตรงข้างหลังห้องน้ำอันนี้อีกทีนึง ประมาณนั้นเย้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เต็นท์ของเรานะครับก็กำลังจะเตรียมตัวกำลังจะนอนครับแล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้ากับทะเลหมอกครับผม บาย Good morning ทุกคน มากินอาหารเช้ากันดีกว่า อาหารเช้าที่นี่เป็นอย่างนี้เลยครับ นี่คือเต็นท์ของเราครับ เข้ามาดูกันเลยครับ ทางปาป้าการ์เด้นได้เตรียมชุดคลุมอาบน้ำแล้วก็น้ำดื่มแล้วก็ผ้าขนหนูไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วครับสะดวกสุดๆ เพื่อนๆคิดยังไงบ้างครับกับที่นี่ ส่วนตัวเราคิดว่าสวยสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Love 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 ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย